ก็สบายดีเนาะสวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับขาวสาวลาวคือกันเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะขาวก็สิมาเฮ็ดก้อยพันปลาเนาะทุกคนอ่าเป็นก้อยพันปลาแบบลาวๆเนาะอ่าคนไทยบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังเนาะอาจสิเอิ้นคนละแบบกับลาวเราเนาะลาวเราเอิ้นก้อยพันปลาเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะขาวก็สิมาเฮ็ดก้อยพันปลาเนาะทุกคนเนาะอ่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะทุกคนก็ขอทุกคนเนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ขาวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ ที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมเนาะกดกากระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อเป็นอ่าการแจ้งเตือนเนาะทุกคนที่ว่าเวลาเขาเฮ็ดคลิปลงเนาะทุกคนจึงสิบ่ได้พลาดเนาะคลิปที่เขาเฮ็ดลงเนาะทุกคนเนาะอ่ะเขาก็สิมาซอยซี้นปลาทุกคนอันนี้ก็เป็นปลานิลนะทุกคนเขาเอาหนังมันออก เอาแต่เนื้อมันเฮ็ดเอาซอยตอนบ่บางปานใดเนาะทุกคนเอาส่ำพอดีเฮ็ดก้อยพันปลาแบบลาวๆเนาะทุกคนเนาะเขาก็สิมาซอยซอยซี้นปลาก่อนเนาะแล้วก็หมักน้ำบักนาวเนาะนี่ทุกคนก็สิตอนประมาณนี้เนาะซี้นปลาเราบ่ได้กินดิบๆนะทุกคนเราก็หมักน้ำบักนาว นำเนาะแบบว่าคั้นน้ำบักนาวก่อนเนาะให้เนื้อปลามันสุกกว่านี้เนาะอันนี้มันยังดิบๆอยู่เราต้องคั้นน้ำบักนาวให้มันสุกกว่านี้กันนี้เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเราซอยเนื้อปลาแล้วเนาะทุกคนซอยซี้นปลาแล้วเนาะก็สิได้ประมาณนี้เนาะหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะทุกคน ก็นี่เนาะทุกคนเนาะที่ว่าหลังจากที่ว่าขาวคั่นน้ำมามะนาวแล้วเนาะทุกคนเนาะ ขาวคั่นน้ำมะนาวแล้วเนาะก็แล้วก็มาคนนะ ใส่ ข้าวคั่วเนาะทุกคนแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่สะระแหน่เนาะอันนี้ขาวมักแบบนี้เนาะขาวก็ได้เห็นหน้าตาแบบนี้เนาะทุกคน อันนี้ก็น้ำแจ่วเนาะทุกคนเนาะที่ว่าขาวเฮ็ดเนาะ น้ำแจ่วขาวก็เฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าขาวเฮ็ดคนเดียวเนาะก็เลยบ่ ถ่ายบ่ได้เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นผักเนาะทุกคนผักที่ว่าเรากินแกล้มทุกคน อันนี้ก็เป็นผักที่เรากินกับแกล้มเนาะ ก็สิมีนมจีนเนาะทุกคนที่เรากินแกล้มเนาะแล้วก็ หมักถั่วเนาะทุกคนแล้วก็ สะระแหน่ต้นหอมเนาะเรากินกับแล้วก็มีผักสลัด ผักบงเนาะทุกคนก็มีส่ำนี้เนาะที่ว่าเขาเฮ็ดกินเนาะ ก็สิมีส่ำนี้เนาะก็กินส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะเราบ่ได้กินก้อยปลามาเหิงแล้วทุกคนเอ้ยก็เลยมาเฮ็ดก้อยปลากินเนาะ คลิปนี้เนาะเขาก็สิไปส่ำนี้เนาะทุกคนบ๊ายบาย